อาถรรพ์สะพานไทยลาว สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังคัมภีร์ กัปป์สุดท้ายทุกท่าน สำหรับคลิปนี้คัมภีร์ กัปป์สุดท้าย ขออนุญาตนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง เป็นเรื่องราวที่เกิดในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และเนื่องจากเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง คัมภีร์ กัปป์สุดท้ายต้องขอแสดงความเสียใจและขอขมาญาติผู้เสียชีวิตไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ เรื่องราวที่กล่าวมานี้จะมีความเป็นมาเป็นอย่างไร เชิญทุกท่านรับฟังไปพร้อมๆกันครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยก็ว่าได้ สำหรับสะพานมิตรภาพไทยลาวสอง ที่เชื่อมต่อจังหวัดมุกดาหารของประเทศไทย เข้ากับแขวงสุวรรณเขตของประเทศลาว เป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงที่สร้างความสะดวกสบายในการสัญจรไปมาระหว่างกันได้เลย โดยสะพานมิตรภาพไทยลาวสองได้เริ่มก่อสร้างตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แต่เรื่องราวความหลอนก็เริ่มต้นขึ้นเช่นกัน เมื่อระหว่างการก่อสร้างนั้นได้เกิดเรื่องราวสยองมากมาย จนกลายเป็นตำนานความเชื่อที่ชาวบ้านแถวนั้นล่ำลือถึงความอาถรรพ์ การก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวสองนี้ สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และเปิดสะพานให้สาธารณะใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในระหว่างการก่อสร้างได้เกิดอุบัติเหตุจากเครื่องเครนทำให้ที่ปรึกษาวิศวกรและคนงานเสียชีวิต เก้า คน มีชาวไทย ชาวญี่ปุ่น ชาวฟิลิปปินส์ และชาวลาว บาดเจ็บอีก สิบ คน มีชาวไทย ชาวญี่ปุ่นและลาว และสูญหายอีกหนึ่งคน คือชาวลาว เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คัมภีร์ กัปป์สุดท้าย ต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้ที่ประสบอุบัติเหตุด้วยนะครับ การก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวสองนั้น เป็นเรื่องราวที่น่าแปลก เพราะว่าในการเริ่มต้นการก่อสร้างได้พบว่ามีรางร้ายมาทำลายขวัญคนงาน จนใครก็ต้องขนหัวลุก เมื่อมีคนไปผูกคอตายในออฟฟิศที่เพิ่งสร้างใหม่ ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มใช้ การผูกคอตายนี้ไม่มีใครทราบสาเหตุแน่ชัด จนทำให้พนักงานที่จะต้องมาใช้ออฟฟิศหวาดกลัวกันมาก จนทำให้หัวหน้าผู้รับผิดชอบต้องตัดสินใจสั่งทำการรื้อถอนออฟฟิศทั้งหมด แล้วนำเอาเหล็กกระเบื้องและวัสดุที่เกี่ยวกับการก่อสร้างไปบริจาคให้วัด จากนั้นทางบริษัทผู้รับเหมาก็ได้สั่งอุปกรณ์ก่อสร้างเข้ามาใหม่เพื่อสร้างออฟฟิศในพื้นที่ตำแหน่งเดิมหลังจากนั้นอีก สี่ถึงห้า เดือน หลังจากนั้นก็มีรางร้ายที่สองเกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อคนงานที่ก่อสร้างกำลังสร้างสะพานอยู่นั้นได้ตกนั่งร้านตาย และต่อมาไม่นานก็ได้เกิดลางร้ายครั้งที่สามเกิดการตายขึ้น หลังคนงานที่ออกไปทำงานก่อสร้างเสากลางลำน้ำรู้สึกร้อนอยากล้างหน้า จึงได้ก้มลงไปตักน้ำจากลำน้ำโขงมาล้างหน้าแต่กลับตกน้ำตาย นับว่าเป็นเรื่องราวน่ากลัวชวนสยองไม่น้อยเพียงเริ่มต้นสร้างสะพานไม่นาน แต่เรื่องราวความหลอนกลับไม่หมดเพียงเท่านั้น เมื่อจู่ๆมีเหตุการณ์แปลกๆผิดสังเกตระหว่างการก่อสร้าง จนทำให้คนงานเริ่มหวาดกลัว เมื่อการสร้างเสาเข็มต้นที่สิบเอ็ดของสะพานที่อยู่บริเวณกลางลำน้ำโขงมีปัญหามากกว่าจุดอื่น คือเริ่มตั้งแต่การทำการต่อเสาเข็มต้นนี้ต่อยังไงก็ตอกไม่ลง แม้ใช้สว่านในการนำร่องขุดเจาะก็เจาะไม่ลง จนทำให้วิศวกรต้องกุมขมับต้องใช้ความพยายามทุกรูปแบบเพื่อดันทุลังเจาะต่อไปให้ได้จนหัวสว่านหัก วิศวกรจึงตัดสินใจไปจ้างนักประดาน้ำให้ดำน้ำลงไปดูเพื่อจะเอาหัวเจาะขึ้นมา แต่นักประดาน้ำที่ลงไปเอาหัวเจาะขึ้นมานั้นต้องตกใจสุดชีวิต ระหว่างที่เขาดำลงไปนั้นได้พบกับสิ่งสยองที่เขาไม่มีวันลืม เพราะเขาได้เห็นดวงตาแดงก่ำเป็นคู่ๆอยู่ใต้น้ำเต็มไปหมด ซึ่งดวงตาเหล่านั้นกำลังจ้องมองเขม็งมาที่เขา พอมองต่อไปก็เห็นลำตัวสีเขียวยาวลอยอยู่รอบๆบริเวณนั้น เขาได้เห็นอย่างนั้นจึงรีบว่ายหนีขึ้นมาอย่างไม่คิดชีวิต พอขึ้นบกได้ก็เก็บข้าวของกลับบ้านไปเลย เงินค่าจ้างก็ไม่ยอมรับเลยสักบาท แต่ทางด้านของวิศวกรชาวญี่ปุ่นไม่ได้สนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จึงสั่งให้คนงานเอาปูนที่ลงไปที่ตอม่อของเสาต้นนี้แล้วเจาะได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น และความประหลาดก็เกิดขึ้น เมื่อตอนเทปูนเทลงไปเท่าไหร่ก็ไม่เต็มสักทีทำให้เสาต้นนี้ใช้ปูนเป็นจำนวนมากกว่าทุกต้น จนในที่สุดก็เทเต็มจนได้ แต่การสร้างสะพานยังคงดำเนินไป ท่ามกลางอุปสรรคและความสับสนของเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้น จนกระทั่งถึงวันวิสาขบูชาปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ยามที่เฝ้าไซต์ก่อสร้างได้ฝันว่า มีคนใส่ชุดขาวมาบอกว่า ในวันพรุ่งนี้เป็นวันเข้าพรรษา ให้ยามช่วยไปบอกหัวหน้าด้วยว่าขอให้หยุดงานก่อสร้างหนึ่งวัน เพราะพวกเขาจะอธิษฐานเข้าพรรษากัน แต่วิศวกรชาวญี่ปุ่นไม่ยอมหยุดตามที่ขอ เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องไร้สาระ และในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด วันเข้าพรรษานี่เอง วิศวกรชาวญี่ปุ่นสามคนได้ลงเรือไปดูงานการวางคานของสะพานด้วยตัวเอง ทั้งทั้งที่ไม่เคยลองนั่งเรือออกไปดูเลยสักครั้งตั้งแต่เริ่มสร้างมา และในทันใดนั้นเองขณะคนงานกดสวิตช์ เครนก็ได้ยกแท่นปูนเพื่อนำไปวางบนหัวเสาต้นที่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นต้นที่มีปัญหามากที่สุดแต่ยังไม่ได้วางถึงหัวเสาเลย เหตุการณ์อันเลวร้ายอย่างที่ไม่มีใครคาดฝันก็ได้เกิดขึ้น เครนได้พังถล่มหักออกเป็นสามท่อน คานยกแท่นปูนและซิงค์ได้เหวี่ยงฟาดตัดร่างวิศวกรคุมงานชาวญี่ปุ่นวัย สี่สิบห้า ปี ขาดออกเป็นสองท่อนและตายทันที และเครนที่หักตกลงมากลางสายน้ำนั้น ได้ตกลงกระแทกวิศวกรบนเรือสามคนจมดิ่งสาบสูญไปในลำน้ำทันที จากเหตุการณ์ครั้งนี้ มีคนจมลงไปในน้ำและหาศพไม่พบรวมทั้งหมดแปดคน เป็นวิศวกรใหญ่ชาวญี่ปุ่นสามคนคือคนที่นั่งเรือออกมาดูงานดังกล่าวเป็นชาวฟิลิปปินส์หนึ่งคนและคนงานไทยอีกสี่คน นอกนั้นบาดเจ็บเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลอีกเจ็ดคน ซึ่งเรื่องนี้ได้กลายเป็นข่าวดังหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับในช่วงวันเข้าพรรษา ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หลังจากนั้นบริษัทผู้รับเหมาทุกบริษัทที่เข้ารับงานสร้างสะพานพากันหยุดงานเพื่อทำบุญ แต่ไม่นานต่อมาในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เวลาประมาณช่วงบ่ายสี่โมงถึงห้าโมงเย็น ได้มีการบวชแบบเงียบๆโดยคนงาน แปดถึงเก้า คนพากันบวชแก้บนเจ็ดวัน นอกจากนั้นยังมีเรื่องราวชวนขนหัวลุกอีกเรื่อง คือมีชาวบ้านมองเห็นเรือพายธรรมดาธรรมดาลำเล็กๆลอยอยู่ไม่ห่างจากริมฝั่งเท่าไหร่นัก เป็นเรือร้างไม่มีคนอยู่ เลยคิดอยากได้เอาไว้ใช้งาน จึงได้ชวนญาติพายเรือออกไปเอา แต่เมื่อพายเข้าไปใกล้ๆเหลืออีกเพียงประมาณสิบเมตรจะถึงตัวเรือ ทันใดนั้นทุกคนที่มาบนเรือต่างตกใจตะลึงแทบช็อก เพราะอยู่ๆเรือลำดังกล่าวได้ขยายใหญ่สูงขึ้นกว่าเดิมไม่รู้กี่เท่า จึงตาลีตาเหลือกรีบกลับลำแจวเรือหนีขึ้นฝั่งอย่างไม่คิดชีวิต และยังมีเรื่องเล่ากันว่า ตรงบริเวณใกล้กับบริเวณที่สร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวสองแห่งนี้ เคยมีคนเห็นตัวอะไรไม่ทราบว่ายข้ามลำน้ำโขง โดยโผล่ส่วนที่พ้นน้ำมีลักษณะคล้ายครีบหลังของปลาว่ายลอยทวนกระแสน้ำ โดยเริ่มว่ายทวนกระแสน้ำจากฝั่งลาวมายังฝั่งไทย ว่ายมายังปากน้ำห้วย หรือบริเวณที่เรียกว่าห้วยบ้านทราย พอวิ่งเข้าไปดูใกล้ๆปรากฏว่าสิ่งนั้นหายไป จากเหตุการณ์อาถรรพ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มสร้างสะพานแห่งนี้นั้น ได้สังเวยชีวิตของคนงานที่นี่ทั้งหมดสิบเจ็ดชีวิต จึงทำให้คนงานที่เป็นคนไทยและคนลาวพากันหยุดงานไม่ยอมสร้างสะพานต่อกันเลยเพราะกลัวตาย แต่ก็เหลือคนงานชาวต่างชาติและคนที่ไม่เชื่อยังทำการก่อสร้างต่อทำให้การก่อสร้างยังพอขับเคลื่อนไปได้ แต่ถึงกระนั้นเสาเข็มต้นที่สิบเอ็ดนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีใครไปแตะต้องหรือทำการสร้างต่อเลย ได้แต่ดำเนินสร้างส่วนอื่นไปก่อน หลังจากนั้นข่าวนี้ทำให้ชาวบ้านบางกลุ่มได้ไปหาเจ้าหน้าที่อากรจังหวัด ซึ่งท่านก็ได้ไปหาร่างทรงร่างทรงบอกว่า ให้ตั้งศาลพญานาคใกล้บริเวณที่ก่อสร้าง เพื่อที่จะได้อัญเชิญพญานาคขึ้นมาแล้วจะได้ทำการสร้างสะพานต่อได้ แล้วร่างทรงยังบอกต่ออีกว่า พญานาคท่านจะให้พระสุขขึ้นมาด้วย พระสุข คือพระพุทธรูปประจำตัวของธิดาพญานาคที่เก็บรักษาไว้ใต้บาดาล และเรื่องราวนี้ได้มาประจวบเหมาะกับเหตุการณ์ที่ชาวประมงคนหนึ่งในย่านนั้น ได้ออกเรือไปหาปลา แล้วลากที่ตักปลาขึ้นมาเจอพระพุทธรูปทองสำริดขนาดหน้าตักสามสิบห้าเซนติเมตรสูงเจ็ดสิบเซนติเมตรเป็นศิลปะแบบเวียงจันทร์ ซึ่งต่างสันนิษฐานว่าคือพระสุข จากนั้นข่าวการที่จะสร้างศาลพญานาคนี้ได้แพร่สะพัดออกไป ซึ่งก็ทำให้มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งไม่เห็นด้วยกับการสร้างศาลนี้ เพราะไม่รู้ว่าพญานาคจะพอใจหรือไม่ ซึ่งหากพญานาคไม่พอใจ พวกเขาอาจจะต้องมีอันเป็นไป จึงคิดต่อต้านการก่อสร้างศาลแห่งนี้ แต่แล้วพิธีอัญเชิญเทพารักษ์เทพนาคาเทพนาคีและผู้รักษาแม่น้ำโขงเพื่อรับเครื่องสังเวยนั้น ก็ได้เกิดขึ้น เมื่อวันที่เก้ามิถุนายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากเรื่องราวความสยองตั้งแต่การเริ่มต้นการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวสองนี้ กลายเป็นเรื่องเล่าขานกันมาจนถึงปัจจุบัน และจากเหตุการณ์ทั้งหมดนั้น เชื่อว่าเป็นเพราะสร้างสะพานทับถ้ำของพญานาค จึงทำให้เกิดอาถรรพ์อาเพศมากมาย ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้พิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ เรื่องราวเหล่านี้ อาจจะเป็นเพียงการผิดพลาดทางธรรมชาติ รวมไปถึงวิศวกรอาจจะคาดเดาผิด แต่ก็ยากที่จะเชื่อได้ว่า หลายเรื่องที่เกิดขึ้นมันเหนือธรรมชาติมากไป ถ้าไม่ใช่สิ่งลี้ลับ ก็ไม่น่าทำให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ และนี่คือเรื่องราวอาถรรพ์ ของสะพานมิตรภาพไทยลาวสอง ถ้าหากท่านใด ชื่นชอบในคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้คงหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ